ขนมขาว
ตอนนี้เราก็มาถึงที่บ้านโนนทอง
เพื่อมาถามพอตัดที่ใจเรียกเขาหลด
เอาแม่
เรื่องเล็กๆน้อย
มาดู ตอนนี้เราก็อยู่เดินหาอี
โอ้รู้สึก
พ่อ
พ่อแล้ว
ดีใจมากที่จะ
ใหญ่พ่อตา
เข้าบ้าน พบตากับยายแล้ว
เล่นบ่หันน่ะนอนหันหลังอยู่
ไปดูนะครับ
บ่หันน่ะนอนอยู่หัน ตาไว้ พ่อตา
ปลานิลมา
นี่ส่งให้รุ่นแท้
สวัสดีแม่
ยาย เอาปลานิลมาฝาก
ตานี่นี่
ครับนี่ก็
พาแปมไปติวภาษาอังกฤษอยู่บ้านปุ๊กปิ๊ก
ไม่ไหว
วันนี้ที่ร้านเลยมานอนน้ำเอื่อย ก็เลยเห็น
ออกไปกินข้าวกันมาท่านได้กินข้าวเช้าอยู่หิวข้าว
มาเลยอ่านหนังสือพิมพ์ แต่ว่าซื้อแล้วกินมาเหมือนแล้วล่ะ
ซื้อไหม
ตำหุ้งก็ซื้ออยู่นี่ซื้ออยู่แบงค์ใหญ่นี่
โอ้นี่เด้นี่เด้ผัก
เออ ถ้าไปดูใกล้ๆไปดูใกล้ๆเป็น ไม่ใหญ่ม้วน
ว่ามันนี่เหรอ
นี่ก็เป็นไม่ใหญ่ทองม้วน
ว่าที่นี่ก็ได้มั้งที่ละ
หายเก่งเก่ง
ที่นี่ก็ได้มั้ง
จะมาเอาพ่อสวยบ่งามแท้ลูก
ทุกคนมีผักหมดแล้วนี่
พอกันนี่แหม คือเอาอย่าง
ออกทุกคนแล้วต้องย่าน ขึ้นนักข่าวไปไง
ที่ลาไปกินคนหลังจะมีผักหลายไป
ครับครับไปกิน
ไปไป
บ่มีเวลาเลยมันแต่ว่ามันโทรหาน้องอยู่อีจิบก็ว่า บ่มาก็ได้บ่ที่ลาบ่ มันว่า
มันติดหน่อยเขาว่าถึงเขากับว่าให้มาพร้อม
เขาก็บ่ให้มาพร้อมมันว่าบ่ไปก็ได้มันว่า
เอามีหยังจะฝากถึงลูกถึงหลานพอ
<laughs> ให้สอบได้ว่าแม่มันจะไปสอบสาแก้วพอ
สอบอันเดียว
สอบบรร